สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชีอีกแล้วนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้เลย ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมากไม่ว่าจะเช้าจะเย็นก่อนนอน แล้วอย่างคนที่แบบต้องไปเรียนไปทำงานนะคะ โดยใช้รถสาธารณะแบบนี้จะต้องตากแดดตากลมตากฝนนะคะ วันนี้เนี่ยชีจะมาทำ how to การแต่งหน้าท้าฝน คิ้วไม่จางรองพื้นไม่ไหลนะ คือเซ็ตทุกอย่างให้มันอยู่ตัวแบบนี้ไปจนถึงเย็นเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการแต่งหน้าติดทนนานก็สามารถดูเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชิหน้าสดอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยผิวหน้าชีเริ่มดีขึ้นมาเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ผิวแห้งกร้านไปสักพักหนึ่งแล้ว เป็นการบำรุงอย่างหนักเลยนะคะ ช่วงที่ผ่านมา มาเริ่มต้นทุกอย่างเลยนะคะ ด้วยการที่เราทากันแดดก่อนเลย เนื่องจากว่าจะหน้าฝนยังไงอะด้วยความที่ประเทศไทยของเราก็มันก็ยังมีแดดอยู่ดีนะคะ ก็ควรจะทากันแดดก่อนเป็นอย่างแรก ซึ่งอันนี้ชีใช้ของ Sun Killer ของ Kiss ค่ะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลยนะคะ ต่อมานะคะก็มาเริ่มลง primer กันเลยค่ะ วันนี้ที่ใช้ The Porefessional จาก Benefit นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ดีสมคำร่ำลือจริงๆ เพราะว่ามันช่วยการปิดรูขุมขนได้ดีมาก น่าจะเหมาะสำหรับคนหน้ามัน แต่ชีหน้าแห้งใช้ก็เอ้ยมันก็ยังดีอยู่นะ แต่ช่วงไหนที่หน้าแห้งมากๆอาจจะใช้ไม่ได้ค่ะ สีมันจะเป็นแบบสีเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทาไปแล้วมันแบบรู้สึกนุ่มมาก เออชีจะบอกว่าชีรีวิวพวก primer ในกลุ่มฝั่ง High End ไว้ในเว็บนะคะ ชีมีเว็บส่วนตัวแล้วเข้าไปดูได้นะ นะคะก็มาเริ่มลงรองพื้นกันเลยค่ะ วันนี้ชีใช้ของ Three นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรองพื้นที่ดีมาก แต่จะบอกเลยว่ามันค่อนข้างเบาบางเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้รองพื้นที่มันเป็น matte สนิทนะคะ เพื่อให้หน้าเราเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นก็ได้เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ รองพื้น วันนี้นะคะชีจะ back to basic ค่ะ ก็คือการใช้มือลงรองพื้นเลย เพราะว่ามันจะได้แบบติดทนมากๆเลยนะคะ การใช้มือลงรองพื้นอะเงินก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ามันก็คือจะได้ผิวที่แบบ มันกลืนกันดี แต่ว่ามันก็จะหนากว่าการใช้ฟองน้ำ ฟองน้ำมันก็จะช่วยให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เวลาทารองพื้นนะคะ อย่าลืมทาบริเวณซอกจมูกตรงนี้ด้วยนะ จะบอกว่าตอนนี้หน้าชีแบบ <laughs> เนียนมาก สุดๆ ต่อมานะคะก็มาลงคอนซีลเลอร์เลยค่ะ วันนี้ใช้ของ Yves Saint Touche Eclair นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายดี มันเป็นปากกาเนี่ย แล้วก็ปาดไปเลย ใครอยากไฮไลท์ตรงไหนนะคะ ก็จัดไป หน้าชีเหมือนคนแก่ป่ะตอนนี้ <laughs> เฮ้ย ต้องใจเย็นๆนะคะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แห้งไปเลย ก็คือถ้าเกิดเราทาแบบนี้แล้วค่อยมาเกลี่ยก็คือยังทันอยู่ ถ้าเป็นแบบของ NARS นี่อาจจะไม่ทันนะ ชีว่าการใช้มือทารองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยมันจะได้การแบบการปกปิดที่ดีกว่า แล้วก็รองพื้นมันจะติดแน่นทนนานมากกว่า แต่ว่าจะใช้ระยะเวลามากกว่าเหมือนกันนะคะนะคะวันนี้เนี่ยชีจะใช้ไอ้ตัวนี้เลยนะคะ เป็น NARS Dual Intensity Brush ที่มันเป็น brush ที่ใช้แบบเปียกแล้วก็แบบแห้งก็ได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยชีขอใช้แบบเปียกเพื่อให้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เอาแปรงไปทำการแบบจุ่มน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะชีจะใช้สีนี้ค่ะเป็นสีแบบออกส้มๆหน่อย ทาลงไปแบบบางๆก็พอแล้วค่ะให้มันแบบมีพื้นอยู่นี่ มีปัดแก้มแล้วนะคะ ก็ต้องมีการ contour ค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ใช้ของ NYX นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ Mineral Stick Foundation ค่ะ ซึ่งมันเป็นรองพื้นในรูปแบบของแท่งๆแบบนี้ แต่ว่าชีเอามาดัดแปลงเป็น shading แทนซึ่งตัว มานะคะ ใช้มือ สีมันติดมาก ก็มาลงแป้งพับเลยค่ะ วันนี้ใช้ของ POLA นะคะ ตัวนี้นี่แบบใช้บ่อยมากช่วงนี้ก็ใช้แป้งพับเลยเพราะว่าต้องการให้หน้าเรานี่แบบแน่นสุดๆเลย แต่สำหรับใครที่จะนำไปประยุกต์ใช้แต่งหน้าไปทำงานหรือใช้แป้งฝุ่นธรรมดาได้เลยนะคะ ค่อยๆซับลงไปนิดนึงวันนี้ชีจะใช้ที่เขียนคิ้วของ Archita Perfect Brow Waterproof เหมือนเดิมเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะกันน้ำแต่สำหรับคนที่ว่ายน้ำดำน้ำอาจจะไม่อยู่นะคะ ต้องบอกก่อนเลย แต่ว่าถ้าเกิดใช้ใน everyday ก็คือกันน้ำกันเหงื่อ ใครผิวมันมากๆ อาจจะมีการจางลงได้ระหว่างวัน แต่สำหรับชีเนี่ยผิวแห้งคือมันจะแน่นเลย ถ้าเกิดโดนฝนเล็กๆน้อยๆโดนเหงื่อรับรองว่าเอาอยู่นะคะ วันนี้จะใช้สี Ash Brown นะคะเป็นสีน้ำตาลเทา สำหรับหนึ่งวิธีเลยที่ต้องการปกป้องคิ้วเราให้มันเป๊ะอย่างนี้เนี่ยก็คือการใช้มัสคาร่าคิ้วมันเหมือนว่ามันเป็นเกราะป้องกันน้ำอ่ะเพราะว่าน้ำมันจะมาเกาะตรงที่ขนคิ้วก่อนใช่ไหมคะทำให้ไม่โดนเนื้อข้างในก็สามารถทับไปได้เลยสำหรับคนที่ผิวมันนี่อาจจะจำเป็นในช่วงหน้าฝนนะคะ วันนี้ชีใช้ของ Lifeford นะคะ Styling Brow ค่ะ ใช้สีน้ำตาลเข้มเลยในในทำการปัดคิ้วแล้วนะคะ วันนี้ชีก็จะปัดแบบขึ้นไปอย่างเงี้ยให้มันตั้งๆชี้ๆขึ้นมาหน่อย มันจะได้แบบเป็นเส้นขนคิ้วเลย เห็นไหมคะว่าสีมันก็จะดูน้ำตาลขึ้นเวลาเคลือบคิ้วแล้วนะคะ มันเป็นหนึ่งวิธีนะ ถ้าเกิดใครต้องการแบบเปลี่ยนสีคิ้วอะค่ะ คิ้วตั้งมากๆสุดๆเลยนะคะมานะคะก็มาเริ่มกันที่ดวงตาเลยนะคะ วันนี้ชีขอใช้ตัวนี้เป็นเอ่อ base shadow ไปก่อนนะคะ เป็น NYX Eye Pencil นะคะ ทาลงไปเบาๆพอแล้ว เพราะว่าสีมันค่อนข้างขาวมาก จะบอกว่าตัวเนี้ยชีไม่ได้หยิบมาใช้นานมากเพราะอะไรรู้ป่ะ ชีไม่รู้ว่ามันมันต้องเหลาหรือว่ามันหมุนเอา ปรากฏว่ามันต้องเหลานะคะ ก็เลยเพิ่งไปเหลามา ทาลงไปแบบนิดเดียวพอแล้วแล้วค่อยเกลี่ยเอา เพราะว่าชีไม่ต้องการแบบแต่งให้มันดูชัดขนาดนั้นแค่ให้มันพอมีสี มาก็มาใช้ eyeshadow เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ชีจะใช้ของ Catrice นะคะ อันนี้เป็นสี My Mint สีมันจะไม่ชัดขนาดนั้นนะคะ คือมันก็ได้ความรู้สึกที่ดูแบบเป็นธรรมชาติอะค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้สีอื่นแทนได้นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยชีอยากได้ลุคที่มันดูแบบ เย็นๆสดใสนิดนึง โอเค ลงไปง่ายๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยอีกทีนึง นี้นะคะชีจะใช้สีนี้ มานะคะก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ วันนี้ชีจะใช้ Dariel Mascara จาก Benefit ค่ะ สีน้ำเงินเฮ้ย จะบอกว่าช่วงนี้ชีปัดสีน้ำเงินหลายวันแล้วคนทักว่าแบบเอ้ยเขาฮิตกันหรอเดี๋ยวนี้ชีบอกเปล่าเขาไม่ได้ฮิตชีฮิตฮิตกับตัวเอง แต่ยังไม่จบเท่านี้เพียงแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้ liner สีน้ำเงินต่อนะคะ อันนี้เป็นของ Topshop แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า liner ตัวเนี้ยไม่กันน้ำแต่ว่ามันเป็นสีเดียวกัน แต่สำหรับ liner ตัวนี้เนี่ยชีได้ test แล้วก็คือชีรู้สึกว่าระหว่างวันอะรู้เลยว่ามันหายไป แต่ว่ามันไม่ได้ทิ้งการเป็นคราบไว้เลย คือมันหายไปไหนก็ไม่รู้หายไปเองเลยนะคะซึ่ง ว่าหน้าของเราอ่ะมัน matte แล้วก็คือมันติดทนแล้วเพราะมีการลงรองพื้นแป้งพัฟผสมรองพื้นไปแล้ว ฉะนั้นการปัดแก้มของชีเนี่ยจะ contrast กับการลงรองพื้น ให้มันดูเฮ้ยฉันไม่ได้แต่งหน้าจัดแต่ความจริงฉันลงมาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ชีใช้ของ NYX ตัวนี้เลยนะคะ brush ที่มี Illuminator Bronzer ค่ะ เหมือนแบบเงาเงานิดนึงนะ ก็เป็น ด้วยจากนั้นก็มาเพิ่มสีนิดนึงด้วย Catrice ตัวนี้นะคะ เป็นเอ่อที่ปัดแก้มสีส้มพีช เหมือนเซ็ตเนื้อครีมเมื่อกี้นี้ค่ะ ให้มันติดทน ค่ะก็มา bronzer หน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ก็ใช้ Sephora Bronzing Powder นะคะ ตัวเดิมซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเนื้อที่ไม่เข้มมากก็คือใช้ได้เนื่องจากว่าเราลงครีมมาอย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ จะแบบเซตให้มันอยู่ตัวก็พอแล้วไม่ต้องแบบเยอะมาก เอาแค่ว่าหน้าเราโดนฝนก็ยังแบบยังดูแบบพุ่งอยู่ กลับมาที่ตัวเดิมที่แบบใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันก็ยังใช้บ่อยแต่ไม่ค่อยได้หยิบมาทำ how to แล้วนะคะ ก็คือ เอ็ม ที ไอ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งแพนเค้กสีขาวเนื้อ matte ไปแล้วนะคะ ในส่วนของปากค่ะ วันนี้ใช้ lip primer ของ NYX ก่อนเลยนะคะ ทาลงไป ต่อมานะคะก็มาทาลิปสติกกันเลยค่ะ วันนี้ชีใช้ของ Gabriela Saveté Dolcezza Lipstick โอ้ยชื่อแบรนด์อ่านยากมากนะ สี สองศูนย์ มันเป็นสีคาราเมลโลนะ สีมันจะเป็นประมาณนี้ มันให้ความรู้สึกคล้ายๆ Matte เจ็ดของ Maybelline แต่ว่าเข้มขึ้นมาหน่อย ต่อมานะคะก็มาทาลิปสติกอีกตัวหนึ่งทับเลยนะคะ ที่เลื่องชื่อว่ามันติดแน่นทนนานมากนะของ Wet n Wild ซึ่งใช้จนแบบ <laughs> เยิน อันนี้สีเอ่อ Pink Sugar นะคะ มันจะเป็นสีนูดแบบนูดอะ สัญญาว่าเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ เนื่องจากว่าสีมันอาจจะดูส้มแล้วก็นูดไปสักนิดนึง เพิ่มความสดใสด้วยการใช้สี Elf Lip Stain นะคะ เป็นสีชมพูนมแบบนี้ทาลงไปอีกทีนึง แต่ว่าจะทาแค่บริเวณกลางปากเฉยๆ เลยนะคะ ฉีดน้ำแร่ค่ะ เท่านี้นะคะก็กล้าไปท้าฝนอย่างมั่นใจแล้วค่ะมาเลย ก็มาเจอกันท้ายคลิปสักนิดนึงนะคะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูฝนอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็หวังว่าการแต่งหน้าในลุคนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Esta bomba puertorriqueña, yo te la traigo de Cuba.